ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับอยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจรการพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยวันนี้เราจะมาพยากรณ์กันในช่วงวันที่ 2-26 ธันวาคม 2566 ซึ่งจะเป็นคลิปพยากรณ์ช่วงสุดท้ายของปีนี้แล้วในช่วงส่งท้ายปีมีดาวเดินวิปริตถึง3ดวงคือดาวพุธพฤหัสและมฤตยูตามที่เคยกล่าวถึงดาวพฤหัสในการพยากรณ์เดือนที่แล้วคือเดือนพฤศจิกายน 2566 ว่าดาวพฤหัสจรวิปริตอยู่ที่ราศีเมษซึ่งทับลัคนาดวงเมืองจะเกิดปรากฏการณ์ผิดปกติในคลิปนี้ก็ขอทบทวนแบบสั้นๆดังนี้ดาวพฤหัสหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนักวิชาการนักบวชในศาสนาครูบาอาจารย์บุคคลที่น่าเคารพศรัทธาหรือสถาบันที่เป็นตัวแทนคุณธรรมในบ้านเมืองของเราเมื่อดาวเดินผิดปกติก็จะมีความวิปริตผิดเพี้ยนไปตามการโคจรของดวงดาวนั่นคือจะมีการกระทำอันผิดระเบียบประเพณีเรามักจะได้ข่าวอื้อฉาวในวงการวิชาการวงการศาสนาส่งผลให้ผู้คนเสื่อมศรัทธาลงจะมีการนำช่องว่างของกฎหมายระเบียบหรือกฎเกณฑ์มาใช้โดยอยุติธรรมเกิดคำถามขึ้นมากมายในสังคมกลับดำให้เป็นขาวกลับขาวให้เป็นดำช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสจะเดินวิปริตคือ 29 สิงหาคม 2566 ถึง 8 มกราคม 2567 นับได้เป็นเวลา 4 เดือนเศษถ้าเราเปรียบเทียบกับระยะเวลาทั้งหมดที่ดาวพฤหัสอยู่ในราศีเมษเฉลี่ยราศีละ 1 ปีก็คิดว่าเป็น 1 ใน 3 ถือว่านานเลยทีเดียวนอกจากดาวพฤหัสเดินวิปริตที่เรากล่าวข้างต้นกันแล้วยังมีดาวพุธที่เดินถอยหลังจนยกข้ามราศีจากราศีธนูกลับมาที่ราศีพิจิกตำรากล่าวว่าเจรจาอ่อนหวานทายพุธนั่นคือดาวพุธเป็นดาวแห่งการเจรจาการทูตและความคุ้มค่าพอพุธเดินวิปริตย่อมหมายถึงการเจรจาตกลงการทูตคำมั่นสัญญาต่างๆจะได้รับผลกระทบในทางเสียหายและสุดท้ายคือดาวพี่ใหญ่มฤตยูเดินวิปริตทำให้ผลของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากดาวมฤตยูจะส่งผลรวดเร็วมากขึ้นเช่นเคราะห์กรรมต่างๆจะทำงานแบบติดจรวดและติด GPS ส่งผลให้เห็นทันตาโดยที่ไม่ต้องรอนานถ้าเราดูเหตุการณ์บ้านเมืองและผู้คนส่วนใหญ่เมื่อมฤตยูจรวิปริตในราศีพฤษภราศีพฤษภถือเป็นกระดุมพระของเมืองกระดุมพระแปลว่าการเงินนั่นหมายถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเรื่องการเงินการคลังของประเทศจะปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมรวดเร็วและชัดเจนขึ้นเมื่อเห็นภาพรวมกันแล้วเราก็จะมาพิจารณาผลกระทบของดาวจรต่อดวงชะตาส่วนบุคคลว่าจะมีผลถึงเราอย่างไรบ้างแล้วเรามาดูกันต่อไปนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 5 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภค่ะ
ในการพยากรณ์ดาวจร ทีมงานตาณฑวะได้แบ่งเนื้อหาการพยากรณ์ออกเป็น 3 ส่วน ได้แก่ 1. พยากรณ์จากตำแหน่งและทำเนียบของดวงดาว เพื่อดูว่าดาวนพเคราะห์จรอยู่ที่ราศีใด มีดาวใดบ้างที่ยกย้ายราศีในช่วงที่ทำนาย และจาก2กรณีข้างต้นจะส่งผลกับลัคนาของเจ้าชะตาอย่างไร 2. พยากรณ์ผลจากดาวโคจรวิปริตหรือเดินถอยหลังในช่วงเดือนธันวาคมว่าจะส่งผลอย่างไร 3. พยากรณ์จากดาวที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กเหล่า ในเรื่องนี้เราจะดูดวงดาวที่โยกถึงกัน ว่าจับได้เป็นก๊กเหล่าเดียวกันหรือไม่ ถ้าดวงดาวรวมตัวเป็นก๊กเหล่า ก็จะมีอานุภาพสูง ส่งผลต่อดวงชะตาของเราได้ ในการพยากรณ์รอบนี้ จะมีดาวที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กวิญญาณ ส่งผลดีในเรื่องการเสียสละ อุทิศตน เมื่อกระทำสิ่งที่ดีก็จะได้รับความสำเร็จ นอกจากนี้ ดาวก๊กวิญญาณส่งผลในเรื่องการคุ้มครองปกป้อง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย รอดพ้นจากโรคภัย หรืออุปสรรคต่างๆ 4. พยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจ คือ วาสนา การงาน การเงิน ความรัก เรื่องวาสนา ดูจากดาวที่ส่งผลถึงลัคนาของเรา เรื่องการงาน ดูจากดวงดาวที่ส่งผลในภพกัมมะ เรื่องการเงิน ดูดวงดาวที่อยู่ในภพกระดุมพระ และเรื่องความรัก ดูดวงดาวที่อยู่ในภพปัตตนิ พยากรณ์จากตำแหน่ง ทำเนียบ และการโคจรของดวงดาว ในช่วงวันที่ 2 ถึง 26 ธันวาคม 2566 เราก็จะไล่ดูกันไปทีละดวงเลยนะครับ 1. ดาวอาทิตย์สถิตราศีพิจิก ไม่มีทำเนียบ และจะยกเข้าสู่ราศีธนู ในวันที่ 17 ธันวาคม 2566 ไม่มีทำเนียบ ดาวอาทิตย์โคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับราศีพฤษภวันที่ 2 ถึง 17 ธันวาอาทิตย์จรเข้าภพปัตตนิก็ทำนายว่าคนรักคนสนิทคนคุ้นเคยให้เกียรติแล้วก็ชื่นชมเจ้าชะตาหลังจากนั้นอาทิตย์ยกวันที่ 17 ถึง 24 ธันวาไปเข้าภพมรณะก็ทำนายว่าจะถูกติฉินนินทาเจ้าชะตาจะถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
2. ดาวจันทร์สถิตราศีกรกฎได้ทำเนียบเกษตรบดี ดาวจันทร์โคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต แต่สำหรับดาวจันทร์ที่ยกย้ายราศีทุกๆ2วันครึ่ง จึงไม่ได้ทำนายผลของดาวจันทร์โคจรอยู่ในภพต่างๆ 3. ดาวอังคารสถิตราศีพิจิก ได้ทำเนียบเกษตรบดี ดาวอังคารนั้นโคจรปกติ
สำหรับราศีพฤษภอังคารจรปกติเข้าภพปัตตนิทำนายได้ว่าเจ้าชะตาจะลงมือทำในสิ่งใกล้ตัวหรือจะได้เดินทางไปในที่ที่เคยไปเป็นประจำ
4. ดาวพุธสถิตราศีธนู ได้ทำเนียบประและเดินถอยหลังเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 7 ธันวาคม 2566 ที่ราศีพิจิกนั้น ดาวพุธไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับราศีพฤษภวันที่ 2-7 ธันวาพุธจรถอยองศาอยู่ในภพมรณะทำนายกลับเลยว่าการพูดจาหรือรับปากเชื่อถือไม่ได้เพราะพุธถอยหลังแต่พอพุธไปตกมรณะก็จึงไม่ได้รับผลเสียหายนอกจากจะเป็นการเจรจากับคนแดนไกลระดับต่างจังหวัดระวังการคุยกับคนแดนไกลจะเชื่อถือไม่ค่อยได้หลังจากนั้นวันที่ 7-26 ธันวาพุธถอยเข้ามาภพปัตตนิก็ทำนายกลับเลยว่าช่วงนี้เจรจากับคนรักคนสนิทไม่ได้ผลตกลงอะไรกันกับแฟนแล้วไม่เป็นไปตามนั้นบางทีก็เป็นเพราะว่าแฟนของเราไม่ทำตามที่ตกลงกันแต่บางทีก็เป็นเพราะว่าเราเองที่ทำไม่ได้ระวังคนใหม่ๆที่เข้ามาทักเข้ามาคุยพุธวิปริตจะส่งผลให้คนที่เข้ามาคุยใหม่ๆคนทักกันใหม่ๆจะส่งผลเสียมากกว่าเป็นผลดี
5 ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษได้ทำเนียบราชาโชค โคจรช้ามากไปจนถึงถอยหลัง
สำหรับราศีพฤษภพฤหัสจรช้าถอยองศาอยู่ที่ภพวินาศะทำนายว่าเจ้าชะตาจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่คนสำคัญที่อยู่แดนไกลพฤหัสปกติเนี่ยผู้ใหญ่ตกวินาศให้ทายว่าไม่ดีแต่พอพฤหัสวิปริตหมายความว่าผู้ใหญ่แดนไกลจะกลับมาให้ความช่วยเหลือ
6 ดาวศุกร์สถิตราศีตุลได้ทำเนียบเกษตรบดี การโคจรปกติ
สำหรับราศีพฤษภศุกร์จรปกติเข้าภพอริก็ทำนายว่าเจ้าชะตาคิดมากวิตกกังวลกับเรื่องที่ยังทำไม่สำเร็จ
7 ดาวเสาร์สถิตราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรบดี การโคจรปกติ
สำหรับราศีพฤษภเสาร์จรปกติเข้าภพกัมมะทำนายว่าเจ้าชะตาทุกข์และเครียดในเรื่องงานต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องการทำการทำงานทำงานด้วยความระแวดระวังทำงานช่วงนี้ไว้ใจใครให้ทำแทนก็ไม่ได้
8 ดาวราหูสถิตราศีมีน ไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวราหูโคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับราศีพฤษภมีราหูจรเข้าภพลาภะก็ทำนายว่าเจ้าชะตาวุ่นวายอยู่กับการใฝ่หาความสำเร็จหรือมีเรื่องเข้ามาให้แก้ไขปัญหาเป็นปัญหาแบบเฉพาะหน้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวอยู่บ่อยๆ
9 ดาวเกตสถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ ดาวเกตโคจรตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต
สำหรับราศีพฤษภมีเกตจรเข้าภพตนุก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะมีเรื่องกระทันหันต้องพบกับเหตุสุดวิสัยหรือมีความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ
10 ดาวมฤตยูสถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ มฤตยูโคจรช้าไปจนถึงถอยองศา
สำหรับราศีพฤษภมฤตยูจรเข้าภพตนุทำนายว่าเจ้าชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจป่วยเรื้อรังมีความวิปริตผิดไปจากเดิมทั้งร่างกายและความคิด
เมื่อเกตกับมฤตยูร่วมราศีเป็นดาวบุญกับดาวกรรมมาพบกันทำให้ผลรวมออกมาเป็นไปตามบุญตามกรรมคาดหวังผลไม่ค่อยได้เข้าทำนองที่ว่าสิ่งที่ทำไม่ได้ผลแต่สิ่งที่เป็นผลเราไม่ได้เป็นคนทำการโคจรวิปริตของดาวจรในช่วงเดือนธันวาคม 2566 มีดาวโคจรวิปริตถึง 3 ดวงนั่นคือดาวพุธดาวพฤหัสและดาวมฤตยูตามที่ได้เกริ่นไว้ในตอนแรกระยะเวลาของการโคจรผิดปกตินั้นได้แก่ลำดับที่ 1 ดาวพุธโคจรถอยองศาตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 22 ธันวาคม 2566 รวม 19 วัน ลำดับที่ 2 ดาวพฤหัสโคจรถอยองศาตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม 2566 ถึง 8 ธันวาคม 2567 รวม 4 เดือน 10 วัน และลำดับที่ 3 ดาวมฤตยูโคจรถอยองศาตั้งแต่วันที่ 21 กันยายน 2566 ถึง 21 มกราคม 2567 รวมเป็นเวลา 4 เดือน ที่ทีมงานกล่าวว่าดาวพุธเดินถอยหลังนั้นสามารถดูได้จากปฏิทินดาวหรือไดอารี่โหรดังนี้ดาวพุธในไดอารี่โหรใช้สัญลักษณ์วอแหวนวันที่ 3 ธันวาคม 2566 สถิตราศีธนูอยู่ที่ 2 องศา 16 ลิบดาและวันที่ 22 ธันวาคม 2566 สถิตราศีพิจิกอยู่ที่ 26 องศา 16 ลิบดาเมื่อนำองศามาลบกันก็จะเห็นว่าดาวพุธเดินได้ระยะเท่ากับลบ 28 องศาถ้าดาวพุธเดินปกติจะเดินหน้าวันละ 1 องศาระยะเวลา 19 วันต้องเดินได้ 19 องศาแต่นี่ลบไป 28 องศาหรือดาวพฤหัสบดีที่ในไดอารี่โหรใช้สัญลักษณ์ชอช้างวันที่ 29 สิงหาคม 2566 ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษอยู่ที่ 23 องศา 5 ลิบดาและวันที่ 8 มกราคม 2567 ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษอยู่ที่ 11 องศา 42 ลิบดาเมื่อนำองศามาลบกันก็จะเห็นว่าดาวพฤหัสเดินได้เท่ากับลบ 11 องศา 23 ลิบดาถ้าดาวพฤหัสเดินปกติจะเดินหน้าวันละ 4.93 ลิบดาระยะเวลา 4 เดือน 11 วันหรือ 133 วันนั้นพฤหัสควรจะเดินไปได้ 10 องศา 55 ลิบดาแต่นี่เดินถอยหลังไป 11 องศา 23 ลิบดาและสุดท้ายดาวมฤตยูในไดอารี่โหรใช้สัญลักษณ์มอม้าในวันที่ 21 กันยายน 2566 มฤตยูสถิตราศีพฤษภอยู่ที่ 5 องศา 27 ลิบดาและวันที่ 21 มกราคม 2567 มฤตยูสถิตราศีพฤษภที่ 3 องศา 50 ลิปดา เมื่อนำองศามาลบกันก็จะเห็นว่าดาวมฤตยูเดินได้เท่ากับ -2 องศา 23 ลิปดา ถ้าดาวมฤตยูเดินปกติจะเดินหน้าวันละ 0.7045 ลิปดา ในระยะเวลา 4 เดือนหรือ 122 วัน มฤตยูควรจะเดินได้เท่ากับ 1 องศา 26 ลิปดา แต่นี่มันเดินถอยหลังไปถึง 2 องศา 23 ลิปดา ผลของการที่ดาวเดินถอยองศา ก็คือการพยากรณ์นั้นจะต้องทายกลับดังนี้ สำหรับดาวพุธเดินถอยหลังทำให้การพูดคุย การเจรจา สิ่งที่ตกลงกัน จะส่งผลในทางตรงกันข้าม อย่าไปหลงเชื่อ หรือยึดถือในคำมั่นสัญญา ให้เผื่อใจไว้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่บุคคลอื่นรับปากเรา หรือสิ่งที่เราสัญญากับคนอื่น จะกลับกลายทำไม่ได้ตามที่พูดไว้ สำหรับดาวพฤหัสเดินถอยหลัง กฎเกณฑ์จะถูกฝ่าฝืน ระเบียบไม่ถูกนำมาใช้ตามวัตถุประสงค์ มีแต่การหาผลประโยชน์จากช่องว่างของระเบียบกฎเกณฑ์เสียมากกว่า จะเกิดวิกฤตศรัทธาของประชาชน สำหรับดาวมฤตยูเดินถอยหลัง เคราะห์กรรม หรือโรคภัยที่ตามปกติจะคลืบคลานมาอย่างช้าๆ และคลุมเครือ ก็จะกลับส่งผลรวดเร็ว แม่นยำ และชัดเจนมากขึ้น ในช่วงที่พยากรณ์คือวันที่ 2 ถึง 26 ธันวาคม 2566 ดาวจรทำมุมโยกถึงกันได้ก๊กวิญญาณ ก๊กวิญญาณกลุ่มนี้จับกลุ่มมาต่อเนื่องตั้งแต่เดือนที่แล้ว เราดูตามรูปเราจะเห็นได้ว่ามีดาวราหูอยู่ที่ราศีมีน และมีดาวเกตกับมฤตยูอยู่ที่ราศีพฤษภ โยกถึงกันได้ดาวก๊กวิญญาณ 8 9 0 ทีมงานขอกล่าวถึงความรู้เกี่ยวกับดาวก๊กวิญญาณดังนี้ ดาวก๊กวิญญาณที่ครบก๊กแบบเต็มๆคือ 5 8 9 0 ส่งผลดีในทางจิตวิญญาณ ศรัทธา ความเชื่อ การอุทิศตนทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นด้วยความจริงใจ ไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทน แต่การที่ดาวในก๊กวิญญาณโยกถึงกัน 3 ดวง ก็ถือว่าได้ก๊กแล้ว ดาวก๊กวิญญาณส่งผลดีในการปกป้องคุ้มครอง ให้กิจกรรมในทางโลกแคล้วคลาด ปลอดภัย และช่วยสนับสนุนให้กิจการต่างๆ ได้รับความสำเร็จ เรามักจะเห็นเป็นเรื่องความเฮง มีโชค หรือพลังบางอย่างที่คอยช่วยเหลือ เคล็ดลับความสำเร็จของดาวก๊กวิญญาณก็คือ เราจะต้องตั้ง mindset ว่าสิ่งที่เรามุ่งหวังความสำเร็จนั้น เราจะกระทำโดยไม่มีความเห็นแก่ตัว ยิ่งเรามีเจตนาบริสุทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรเป็นความสำเร็จอย่างแน่นอน
สำหรับคนราศีพฤษภดาวจร ครบก๊กวิญญาณที่ภพตนุลาภะทำนายว่าหากเจ้าชะตาอุทิศตนทำในสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นบุญกุศลและเป็นประโยชน์ต่อคนทั่วไป จะประสบความสำเร็จดีมาก เจ้าชะตากระทำเรื่องใดก็จะได้ประสบความสำเร็จแบบโชคช่วย เป็นเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ
การพยากรณ์เรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องวาสนา การงาน การเงิน และความรัก เรื่องแรกคือเรื่องวาสนา หรือเรื่องของเจ้าชะตาเอง เราจะพิจารณาจากดวงดาวที่ส่งผลถึงลัคนา คือดาวที่จรมาทับลัคนา หรือภพตนุ ดาวที่จรมาเล็งลัคนา หรือปัตตนิ ดาวที่จรมาโยกถึงลัคนา คือเว้นหนึ่งช่อง ได้แก่ภพสหัชชะโยกหน้า หรือภพลาภะโยกหลัง
สำหรับคนราศีพฤษภเรื่องวาสนาเราต้องดูดาวจรที่ส่งผลถึงลัคนา ก็จะมีเกตและมฤตยูจรทับลัคนา เกตมฤตยูเนี่ยเป็นคู่บุญคู่กรรมก็ทำนายว่าเจ้าชะตาทำสิ่งใดก็คาดหวังไม่ค่อยได้ สิ่งที่ทำไม่ได้ผล แต่ผลที่ได้กลับมาเราไม่ได้เป็นคนทำ ต่อมาเมื่อดูดาวทับลัคนาแล้วก็มาดูดาวเล็งดาวโยก ก็จะเห็นดาวจรที่โยกถึงลัคนา เป็นราหูโยกหลัง อันนี้เป็นชุดใหญ่ก็คือเป็นก๊กวิญญาณ890ที่ตนุลาภะก็ส่งผลดีก๊กวิญญาณให้ทายว่าดี สิ่งที่กระทำจะประสบความสำเร็จ ถึงแม้ไม่ได้ความสำเร็จก็ยังแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ต้องเจอกับเรื่องเสียหาย เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ
ดูเรื่องงานเราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงภพกัมมะ
สำหรับคนราศีพฤษภมีดาวจรที่ภพกัมมะเป็นดาวเสาร์ได้ทำเนียบเกษตร โบราณว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ช่วงนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องงาน ทำงานมีความรอบคอบ ระแวดระวังมากเป็นพิเศษ ไว้ใจใครให้ทำแทนไม่ได้ พอดูดาวในภพกัมมะและอันดับต่อไปเราก็มาดูดาวเล็งดาวโยก ตามรูปไม่มีดาวเล็งแล้วก็มาดูดาวโยกโยกถึงภพกัมมะเป็นพฤหัสโยกหน้าพฤหัสโคจรวิปริตแล้วก็มาทายกันเลยค่ะ57วิปริตที่กัมมะวินาสะเดิมที57เนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูเป็นความเหนื่อยยากแสนสาหัสทั้งกายใจพอดาวเดินวิปริตก็ทายกลับไปเลยว่าไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเหนื่อยในเรื่องงานงานแดนไกลดีงานต่างประเทศดีจะเห็นได้ว่าพฤหัสเดินวิปริตก็ช่วยบรรเทาผลความเหนื่อยยากของดาวเสาร์ลงไปได้ครึ่งหนึ่งต่อมาเราก็มาดูดาวโยกหลังที่ราศีธนูจะเห็นพุธเดินถอยหลังอยู่ในช่วงสั้นๆพุธมาปรากฏวันที่2ถึง7จากนั้นอาทิตย์ยกเข้ามาในวันที่17แล้วก็ทำนายเพิ่มเติมเป็น2ช่วงตามดาวที่ปรากฏนะคะวันที่2ถึง7มี7 4เดินวิปริตที่กัมมะมรณะก็ทำนายว่าให้ระวังเรื่องงานในต่างจังหวัดเพราะว่า4วิปริต7 4คู่สมพลตกลงกันแล้วทำไม่ได้เกิดเสียหายเสียผลประโยชน์การเจรจาผลประโยชน์ไม่ลงตัวตกลงกันไม่ได้ต่อมาวันที่17ถึง26อันนี้พุธยกออกไปละมีอาทิตย์เติมเข้ามาก็จะได้17คู่ธาตุไฟที่กัมมะมรณะก็หมายความว่าจะมีการใช้วิทยาการชั้นสูงในการทำงานในต่างจังหวัดหรืองานในแดนไกลควรระวังด้วยเพราะว่าคู่ธาตุไฟนอกจากวิทยาการขั้นสูงแล้วก็หมายถึงความรุนแรงเพราะฉะนั้นระวังจะเกิดความรุนแรงขึ้นในการทำงานที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล
ดูเรื่องการเงิน เราจะพิจารณาดาวจรที่ส่งผลถึงภพกดุมภะ
สำหรับคนราศีพฤษภไม่มีดาวจรที่ภพกดุมภะแล้วก็จะพิจารณาจากดาวเกษตรประจำภพกดุมภะคือดาวพุธช่วงนี้ดาวพุธเดินถอยหลังจากธนูเข้าพิจิกเราจึงแบ่งการทำนายออกเป็น2ช่วงตามการยกข้ามราศีของดาวพุธนะคะช่วงแรกวันที่2ถึง7พุธเนี่ยโคจรวิปริตอยู่ในภพมรณะก็ทำนายว่าเจ้าเรือนการเงินตกมรณะการเงินเสื่อมถอยลดน้อยลงไปเงินของเราไปขึ้นอยู่กับเรื่องไกลตัวเรื่องต่างจังหวัดพุธเดินวิปริตคือลงทุนแดนไกลไม่คุ้มค่าเรื่องตกลงกันเกี่ยวกับการเงินกับต่างจังหวัดจะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันต่อมาวันที่7ถึง26ธันวาพุธจรวิปริตไปเข้าภพปัตตนิก็ทำนายว่าการเงินของเจ้าชะตาขึ้นอยู่กับการเจรจากับหุ้นส่วนหรือคนรักคนสนิทเรื่องเงินเงินทองทองที่คุยกันตกลงกันไว้กับหุ้นส่วนคู่ครองจะเป็นอื่นคำว่าเป็นอื่นหมายความว่าไม่ได้ตามที่ตกลงกันอาจจะเป็นเพราะหุ้นส่วนหรือคนรักของเราอาจจะเป็นเพราะตัวเราเองก็เป็นไปได้
ดูเรื่องความรัก เราจะพิจารณาจากดาวจรที่ส่งผลถึงภพปัตตนิ
สำหรับคนราศีพฤษภมีดาวจรที่ภพปัตตนิหลายดวงมีดาวโคจรทั้งเข้าและออกมาดูกันค่ะดาวหลักที่ภพปัตตนิคือดาวอังคารจรปกติตลอดเดือนนี้แล้วก็มีดาวอาทิตย์ที่ภพปัตตนิแล้วก็จะยกออกไปในวันที่17ธันวานอกจากนี้ก็จะมีดาวพุธถอยหลังเข้ามาที่ภพปัตตนิในวันที่7ธันวาตอนนี้เราก็รวบรวมดาวที่ภพปัตตนิกันแล้วก็มาดูดาวเล็งและโยกก็จะเห็นว่ามีเฉพาะ90เล็งภพปัตตนิอาการของ90ก็คือดาวบุญและดาวกรรมส่งผลให้เรื่องราวต่างๆเป็นไปตามบุญตามกรรมคาดหวังอะไรไม่ได้ทำอย่างได้อีกอย่างพอดูดาวครบถ้วนกันแล้วเราก็มาดูช่วงเวลาที่ดาวเดินเข้าออกกันนะคะทีมงานก็ได้แบ่งช่วงวันตามที่ดาวปรากฏดังนี้วันที่2ถึง7ธันวาเราจะเห็น1390ที่ตนุปัตตนิวันที่7ถึง17ธันวาคือ13490โดยมีพุธเดินวิปริตที่ตนุปัตตนิต่อมาวันที่17ถึง26ธันวาเป็น3490โดยมีพุธวิปริตที่ตนุปัตตนิก็สรุปเป็นคำทำนายเลยว่าช่วงนี้ความรักไม่ค่อยสดใสระหว่างเรากับคนรักได้มีความขัดแย้งคิดเห็นไม่ตรงกันตกลงกันไม่ได้แม้แต่เรื่องที่เคยตกลงกันแล้วก็ไม่ทำตามที่ตกลงอาจเป็นเหตุมาจากคนรักหรือว่าตัวเราเองที่กลับคำก็เป็นไปได้ทั้งนั้นที่สุดแล้วในเรื่องความรักผลสรุปออกมาจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราไม่ได้คาดฝันมาก่อนเพราะว่าเป็น90นะคะ
การพยากรณ์ดาวจรสำหรับเดือนธันวาคม ส่งท้ายปี 2566 ก็จบลงเพียงเท่านี้ ทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์และความรู้ที่นำเสนอสอดแทรกไว้ จะเป็นสาระและเป็นแนวทางต่อท่านที่ได้รับชม ถึงแม้จะมีดวงดาวที่เดินวิปริต ก็ขอให้ทุกท่านมีความมั่นคง เพื่อให้ผ่านเหตุการณ์ที่ผันผวนต่างๆ ไปได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข การพยากรณ์ในรอบถัดไป จะเป็นการพยากรณ์ต้อนรับปีใหม่ปี 2567 รอรับชมกันในเดือนหน้า สำหรับวันนี้ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ